มีอะไร คำนี้หมายความว่าไง ทนายโกส จะรับผิดชอบเรื่องนี้ยังไง
ปัญหามันอยู่ที่คุณนั่นแหละ ท่านนายกโอฬาร
อ๋อ มึงจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม ได้
จะทำอะไรผมจะทำอะไรผม จะทำอะไร
อย่ากัดกัน
ผมทำทุกอย่างเพื่อท่าน โครงการนี้คือชีวิตของผมทั้งชีวิตผมยอมเสียโอไลน์กรุ๊ปทั้งหมดเพื่อมัน ผมยอมท่านทุกอย่าง ท่านคิดว่าผมสมควรได้รับการตอบแทนแบบนี้เหรอท่านผู้พิพากษา
แต่นี่มันคือหน้าที่ของแกไม่ใช่เหรอ และก็จะเป็นหน้าที่ของแก ที่ต้องทำไปตลอดชีวิต
ได้ทุกอย่าง แต่ผมขออย่างเดียว โครงการนี้
ลืมกำพืชไปหรือเปล่าโอฬาร คิดว่าแกกำลังต่อรองกับใครอยู่ฮะ นึกว่าได้ตำแหน่งนายกมาด้วยตัวแกเองนั่นแหละ บารมีแกพอไหม ความจริงโอฬารกรุ๊ปก็ไม่ได้เป็นของแกมาตั้งแต่ต้น เราแค่เอามันคืนให้กับเจ้าของที่แท้จริงก็แค่นั้น ท่านผู้พิพากษาพูดถูกแล้ว หน้าที่ที่แท้จริงของแก คือหมาไล่เนื้อ แค่นั้นเอง ถ้าแบบนี้ ตำแหน่งนายกอุปโลกเนี่ย คงใกล้จะหมดวาระเต็มทีแล้วสินะ
ได้ งั้นในโอฬารคนนี้จะทำตามวิธีของมัน มันส่งของคืนครบแล้ว ถือว่าไม่มีอะไรติดค้างกันอีก